คิดออกเหมือนกันนะเนี่ย
มาดีมาไม่เอาเดี๋ยวยากคิดยาก
หนึ่งข้อต่อไปนะครับ หนึ่งสองสามสี่
โอ้ยนี่ง่าย
หนึ่งสองสามสี่ รอบที่สาม รอบที่สี่
เพิ่มวิธีคิด
สาม
นับหนึ่งในใจด้วย
สี่
หนึ่งสองสามสี่
รอบสุดท้าย
จังหวะ
สามสี่
จะเป็นสองชั้นสามตัว
อ่าเก่งมากครับ
อุ้ยเป็นไปได้ไงถูก
ไม่แปลก
ก็เข้าใจแล้ว ก็เข้าใจแล้ว
เลยแสดงว่าเข้าใจแล้วว่าตอบอะไรนะครับ มีใครมีใครยังไม่เข้าใจไหมครับ
ใครที่เด็ก
มีใครยังงงไหม
ยกมือ
อ่าโอเค
ยก
ก็คือ ตรงเนี้ยครับ เราลองฟังเนาะว่า ในหนึ่งจังหวะ
ผิดไปตัว
เอาหนึ่งจังหวะก่อนนะครับหนึ่งจังหวะ มันมีกี่เสียง
เสียงเดียว
ถ้ามันมีเสียงเดียวแบบนี้ อันนี้ตัวอะไรครับ
ตัวด
อ่าตัวดำนะ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ
ตะเบ็ด
กี่ตัว
หนึ่งจังหวะมีสองตัวใช่
โอเคนะครับ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ
ตัวขาว
อาจจะเป็นกลมก็ได้นะ
อ่าตัวกลมกับตัวขาวต่างกันยังไงครับอ่ะลองฟังนะ ลองฟังก่อนนะครับ อันนี้ตัวกลม
สามสี่
ตัวขาว
ำหนึ่งสอง
อ่า ก็คือเราจะลากเสียงยาวนะครับ
สองครั้ง
แค่นี้เองมีแค่นี้เองนะครับ ที่เหลือก็แค่เอามันมาสลับกัน
ถ้าเปิดเป็นเวลาแปดสิบเก้าสิบร้อยยี่ตาย
ดูจาก
ก็พยายามให้ในในในหนึ่งหนึ่งห้องอะค่ะ
ก็แบบนี้เลยแบบนี้เลย
ในตัวนู้นแล้วก็
แบบนี้เลยแบบนี้เลย
ก็โอเคอะ
ยังงงอยู่ไหมครับ
ถ้ามันมี beat มันจะยาก
ใช่ครับ ถ้าอยู่ๆผมมาเล่นมา
ไม่มี beat ไม่รู้มันยาวขนาดไหนว่า
แต่เชื่อไหมที่พวกพี่บอกว่ามันยากตอนผมสอบอันนี้
ตอนนี้ปริญ
แล้วไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ด้วย
ตรีนะ
ปริญญาตรีครับ ปริญญาตรีเลยครับ แล้วมามาอย่างนี้เลย
ไม่มีไม่มี beat
ใช่
ไม่มีไม่มีไอ้
เนี่ยแค่นี้เลยครับ
ไม่มี metronome ด้วย
แล้วแปดห้อง
แปดห้องอีกด้วย
แปดห้องอีก
ยาวไม่ทันเลย
ได้ฟัง
ยาวไม่ทัน
เวลาครูจังหวะให้ฟังกี่ครั้ง
จังหวะเรา
มันจะ